มาดูพ่อกับแม่กำลังขนไม้มาทำสะพานกันค่ะ นู่นค่ะ เราจะมาทำสะพานกันนะคะ วันนี้พ่อกับแม่ลงสวนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่าถ้าสะพานของเรา
อาพุยชุมแพ
อุ้ยต้นนี้โด่งมากเลยอ่ะ มะพร้าว
ไปกันไปกัน
โอ้ สามลูก ถึงไหม ตรงคลองนี่วะ
นี่ทำไปก่อน
เดี๋ยวมาลงสะพานกันเลย
ที่ก่อน ล้มเสา ถึงไม่ถึง ไป เอ้ย
ต้นเดียวได้ไหมหรือต้องวางสอง
ถ้าแม่เดินข้ามน่าจะล้มนะคะ
น้องมารีเดินดู ตรงตัวให้ดี
เราต้องทำไอ้นู่นก่อน
เดี๋ยวอันนั้นให้มารีเดินมารีเดินได้มารีเก่ง ไปแล้วครับ
จะตกอ่ะ
อ่าดีนี่นะฝึกความสามารถจริงๆ
เอาเร็ว
มันจะตก
เมื่อกี้พ่อวิ่งเลยไม่เห็นนะ
ไม่ถ้าตกนะจะทำไง
ลบ
ยังไปก่อน
เดี๋ยวบอกว่า ยิงเร็วยิง
เร็ว
เห็นเห็นพ่อดูพ่อเนาะ
เร็ว
กายกรรมเฮงเร็วโอ้ยเฮงเฮง
เร็วเร็วเร็วไปไป
เร็วเร็ว
ไปน้องเร็วเฮงเร็ว ไปแล้วนี่ลิยายอายหมาเร็ว รีไปเอ๊ะเฮงบอกตอนฝึกมันไม่ใช่อย่างนี้นี่พ่อ
ไปเอง ขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว
เร็วเร็ว
มา อืมนี่
ไม่เอาพ่อวะ ไปพี่มารีเร็วตามให้น้องตาม
เฮงมา
ได้ทำไม
เฮ้ยเสียตกน้ำจัง
ไม่ต้องไม่ต้องเสียไปวิ่งเร็วอย่างเร็วเลยนั่นแหละ นั่นแหละ นั่นนั่นนี่ เก่ง
มาดูแม่เดินกันค่ะ มาดูแม่เดินกันค่ะ จะพัดไหมเอ่ย จะพัดไหมเอ่ย
เขามี skill จ้า
เดินกลับจ้า
เดินกลับเหรอ
เดิน
ได้ ได้นะ
พัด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 
เรา มีหุ่นของเราเพื่อที่การทรงตัว
ก๊อปอ่ะก๊อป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  จะก๊อปท่าฉัน เมื่อกี้ฉันทำ พัดพัดพัด
บ๊ายบายสไตล์สันตาน